สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะว่าเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อคลิปนะคะ เขารู้แล้วคนที่เขาจะเลือกคือคุณคนเดียวอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาจะเลือกอ่าทำไมต้องเป็นคุณ เออ แสดงว่าคุณเนี่ยมีอะไรดีที่เขาทิ้งคุณไปไม่ได้เนาะนะคะอ่ะขอดูพลังงานของเขาก่อนเลยนะว่าคนคนนั้นนะคะทำไมถึงเลือกคุณตัดสินใจที่จะเลือกคุณหรือเขาได้ไปจากคุณไม่ได้นั่นเองนะคะเนาะขอดูพลังงานของคนคนนั้นกันเลย The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีแสงออร่าในตัวเอง เป็นคนที่แบบว่า มีความโดดเด่นแล้วก็มีบุคลิกท่าทางที่ดี แล้วก็เป็นมิตรกับทุกๆคน เป็นคนที่ไปที่ไหนมักมีเสน่ห์มักมีออร่านะคะเนาะ <coughs> อ่าสามถ้วย เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะคะ เป็นคนที่แบบว่า สบายๆไม่ชอบให้ใครมาผูกมัด หรือเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็ต้องแบบสไตล์ของตัวเอง แล้วก็เข้าสังคมได้ดีนะ คนคนนี้เนาะเป็นถ้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่มักจะผิดหวังในเรื่องความรักบ่อยๆ หรือมีอะไรที่แบบว่ากังวลใจบ่อยๆ หรือมีเกณฑ์ที่แบบว่าอ๋อมีเกณฑ์ทะเลาะ หรือมีเกณฑ์ไม่เข้าใจในเรื่องความรัก หรือคนรักเอ่อมักจะมีปัญหาในเรื่องเอ่อการหึงหวง หรือเรื่องการไว้ใจบ่อยๆ หรือมีเกณฑ์ที่แบบว่าทะเลาะกันหรือขัดแย้งบ่อยๆ แต่ก็ยังไงก็ไปไม่พ้นจากเราอยู่ดีนะคะ เพราะเป็นสามถ้วย กลับมาง้อกลับมางอนเอ่อกลับมาง้อกลับมา return กันอีกนั่นเองนะคะเนาะแต่ก็มักมีเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะการหึงหวงหรือการโดดเด่นเกินไป หรือการแบบว่าดูดีเออเป็นคนที่หล่อที่สวยอะไรประมาณนี้เนาะเป็นคนที่แบบว่าอ่าอยู่ใกล้ใครก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อ่ะเออคนคนนี้แต่ทำไมเขาถึงเลือกคุณไปจากคุณไม่ได้เออหลายครั้งหลายคราวเขาก็ไปจากคุณไม่ได้ เพราะเขาได้รักคุณนั่นเองนะ แล้วก็ คุณเป็นคนสุดท้ายของเขาที่เขาจะเลือก หรือคุณเป็นคนที่อ่าที่เขาจะต้องแบบว่า <coughs> ทิ้งใจไว้กับคุณนั่นเองนะคะเนาะอืม พี่หมอขอเปิดอีกเลยนะคะเนาะ สองเหรียญไม่ว่านะปกติแล้วนะคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า คือเขาอะ ในใจเขาเลยอะแรกๆน่ะคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่าสองเหรียญคือยังไม่มั่นใจในตัวเรา หรือเขายังไม่มีความมั่นคงกับตัวเรา หรือให้ความชัดเจนชัดเจนกับตัวเรายังไม่ได้ หรือบางครั้งเนี่ยเขามีอะไรที่แบบว่าเอ่อ เราเนี่ยเออเราดีกว่า ตัวเราเนี่ยมีอะไรที่ให้เขายังไม่ชัดเจน หรือ มีอะไรที่มันยังไม่แบบว่ายังไม่ตัดสินใจอะไรในตัวเขาอะเนาะบางครั้งบางคราวเนาะบางครั้งต้องบอกว่า คุณอาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่าไม่ไม่ไว้ใจไม่มั่นใจ หรือตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวคุณเออว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีหลาย ๆ ครั้งที่คุณกับเขาอะเกิดการทะเลาะกันหรือเกิดการไม่เข้าใจกันในเรื่องเอ่อความสัมพันธ์หรือการหึงหวง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะตรงนี้เนาะมันเลยกลายเป็นสองเหรียญสองเหรียญก็คือมีสภาวะของความฝืดเคืองในเรื่องความรัก หรือมีสภาวะแห่งการไม่มั่นคงนั่นเองนะ ที่ผ่านมาหรือปัจจุบันนี้เลยเนาะนะคะอ่าดึงดาบคือความกล้าหาญคือสิ่งสิ่งที่คนคนนี้ ที่เขารู้สึกว่า เขาขาดคุณไม่ได้ หรือทุกๆ ครั้งที่เขาได้ไปจากคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามยังไงแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับมาหาคุณแล้วก็กลับมาเลือกคุณ เพราะอะไร เพราะใจของเขามันมันไว้ที่คุณแล้วอ่ะมันฝากไว้ที่คุณมันยังมีความหวัง หรือสิ่งที่เขาไปเจออ่ะมันมันไม่ได้ตอบโจทย์เขาในความรู้สึกของเขาเอออะไรประมาณนี้หรือเป็นสภาวะที่แบบว่าเอ่อถ้าคุณโมโหเขาหรือโกรธเขาในในเรื่องการเข้าใจผิดเขาได้ไปตั้งหลักหรือเอ่อได้เงียบไปสักพักเออแต่ยังไงเขาก็ต้องติดต่อกลับมาแล้วก็กลับมาหาคุณนะคะทั้งที่ยังรักอะที่เขาเดินออกไปหรือคุณไม่ต้องการเขาหรือคุณโมโหเขาหรือคุณเอ่ออาจมีอารมณ์เหวี่ยงใส่เขาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะตรงเนี้ยนะคะเขาได้จำใจที่เดินออกไปหรือมีการที่คุณปิดกั้นเอ่อความรู้สึกความรักอะไรจากเขาเขาเลยติดต่อมาไม่ได้แต่เขาก็พยายามที่จะหาทางที่ติดต่อมาหาคุณผลสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับมาง้อมามาง้อคุณได้อย่างอ่าแล้วก็ไปต่อด้วยกันได้อะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดการแบบเอ่อมั่นคงแล้วก็ในในในความรู้สึกเขาอะจากแต่ก่อนเขาไม่มั่นใจในตัวคุณแล้วคุณเองก็ให้ความมั่นใจกับเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่า ยังชั่งน้ำหนักหรือยังต้องแบบว่า <clears throat> คบคนอีกคนนึงหรือมีใครที่มีตัวเลือกเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะแต่ผลสุดท้ายมันไม่เหมือนกับคุณเอออะไรประมาณเนี้ยเออแล้วเขาก็ได้มีความหนักแน่นแล้วก็มีความชัดเจนแล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาจะเลือกคือคุณคนเดียวเท่านั้นเออหนึ่งดาบขึ้นมาคือความกล้าหาญความหนักแน่นความตัดสินใจละเนี่ยเห็นไหมสองดาบก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่แบบว่าเอ่อสั่นคลอนในความรู้สึกความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันยังไม่ชัดเจนหรือบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะโกรธกันทะเลาะกันบล็อกกันไปไม่พูดไม่คุยกันแต่ผลสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาอ่านะคะมันมีหลายสภาวะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะแต่ในใจของเขาแล้วเขาเลือกคุณคนเดียวเท่านั้นสองดาบเนี่ยคือการแบบว่าต้องตัดสินใจการเลือกอ่าหลายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองแต่ผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาเลือกมันได้ตอบโจทย์แล้วก็ตอบอ่าความในใจของเขาเลยว่าคือคุณคนเดียวเท่านั้นนะนะคะสองดาบเนาะมีการติดต่อสื่อสารกันในโลกออนไลน์หรือติดต่อมาทางโทรศัพท์หรือโลกโซเชียลนะคะเวลาที่โกรธกันทะเลาะกันบล็อกกันเดี๋ยวก็มีการปลดบล็อกแล้วก็มีการเข้าใจกันแล้วก็สานสัมพันธ์กันไปต่อนี่คือสิ่งที่เขาจะเลือกคุณนะเพราะคุณไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองนะคะหนึ่งถ้วยไพ่ความรัก เขารักคุณมาก และเขาก็พอใจที่สุดที่มีคุณยังไงแล้วเนาะไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นหรือใดๆก็ตามนะคุณคือคนสำคัญที่สุดของเขาแล้วก็คือคนสุดท้ายของเขาที่เขาจะเลือกคุณนะคะความมั่นคงมันเริ่มก่อเกิดเอ่อให้ให้กลายเป็นความหนักแน่นแล้วก็เป็นปึกแผ่นแล้วก็มีอะไรที่แบบว่ามีอะไรที่แบบว่ามันมันรู้สึกว่ามันมั่นคงกว่าเดิมอะในความรู้สึกก่อนหน้านี้มันแตกต่างกันมากแต่ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันชัดเจนมากๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าหนักแน่นมากๆแล้วก็มีอะไรที่มันแบบว่าต้องตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจถูกจริงๆว่าเลือกคุณนั่นเองเขาพอใจมากๆนะคะเขารักในตัวคุณเขาเอ่อชอบในตัวคุณเขาเลือกคุณคุณคือที่หนึ่งของเขาแล้วก็คือคนสุดท้ายที่เขาจะเลือกนั่นเองนะนะคะขออีกหนึ่งใบเห็นไหม นะคะคุณกับเขาเนี่ยตัดกันไม่ขาดจริงๆแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันอาจจะมี หลายอย่างที่เข้ามาให้ชีวิตของคุณกับเขาได้มีปัญหาหลายๆครั้งหลายๆคราวพี่หมอเชื่อว่าคุณกับเขามีการงอนกันโกรธกันหรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันมันมันมันหลายต่อหลายครั้งแต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็ไปจากกันไม่ได้นะมันเป็นอะไรที่ว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกแล้วเขาก็เลือกถูกด้วยคิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเขาตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วแล้วคนคนนี้มีความมุ่งมานะมากๆมีความทะเยอทะยาน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะขับเคลื่อนในเรื่องการเงินการทองของเขาทำให้คุณได้สุขสบายเออได้นะคนคนนี้นะคะเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออชัดเจนแล้วนะใจของเขาชัดเจนแล้วที่เขาทิ้งคุณไปไม่ได้เขาจากคุณไปไม่ได้ตอนที่เขาจากคุณไปอ่ะหรือเป็นอะไรที่หันหลังให้กับความรักทั้งที่ยังรักอยู่เขาทรมานมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าอืมพอไม่มีคุณแล้วอ่ะณจุดนั้นอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรือเขาได้คิดถึงคุณมากๆมันเป็นอะไรที่แสนทรมานผลสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ทำตามใจตัวเองว่า คือคุณคนเดียวที่สามารถเอ่อ ชนะจิตใจของเขาเออนั่นเองนะคะเนาะอืม สิบเหรียญเห็นไหมสิบเหรียญเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า คุณกับเขามีมีอะไรที่แบบว่าถ้าคนที่คบกันอยู่นะยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านซื้อสินทรัพย์ร่วมกันมีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัวฐานะครอบครัวไปด้วยกันนะกับคนคนนี้คือเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วอาจอาจจะเป็นคนที่แบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ดูออกแนวเจ้าชู้หรือออกแนวแบบว่ามีเสน่ห์เยอะแต่ผลสุดท้ายแล้วตรงนั้นน่ะคือคุณสยบได้หมดเลยนะเขาจะพยายามที่ปรับตัวปรับปรุงตัวแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนั่นเองนะคะเนาะอืมนะไม่ว่าคนที่เอ่อ ที่เขาเอ่อรักคุณหรือเลือกคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามเขาพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณสบายใจแล้วก็เอ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนั่นเองเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวเราดูกันต่อเนาะเจ็ดถ้วยเห็นไหมนะคะเขามีโปรเจกต์เยอะนะ แล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณทุกๆครั้ง ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขามีคุณอยู่ในใจแม้กระทั่งเขานอนเขาก็ฝันถึงคุณน่ะเจ็ดถ้วยมันเป็นอะไรที่แบบจินตนาการเขาจินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้ว่าอยู่ใกล้คุณน่ะหรือห่างกันนิดนึงเขาก็ได้คิดถึงคุณตลอดเวลาเจ็ดถ้วยน่ะมันเป็นอะไรที่เพ้อฝันแล้วก็ได้จินตนาการได้เอ่อคิดไปคนเดียวในในเรื่องความสัมพันธ์หรือคิดไปในในสิ่งที่แบบว่าอนาคตไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้มันมีโปรเจกต์หรือมีความฝันที่จะสร้างไปกับคุณนะเออเนาะคนคนนี้ได้ได้สร้างได้ได้วาดฝันไว้มีความหวังมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเริ่มเอ่อชีวิตกับคุณเออเนาะตรงเนี้ยนะ แปดไม้เท้าคือการขยับขยายพัฒนาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั่นเองเขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณและเขาต้องการที่จะเอ่อสร้างความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ความรักของคุณกับเขาให้ไปในระดับที่มันแบบว่าเอ่อ มั่นคงแล้วก็มีอะไรเอ่อร่วมกันสินทรัพย์ร่วมกันแต่งงานกันแล้วก็มองไปในอนาคตข้างหน้ามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อเขาพร้อมที่จะทำเพื่อคุณเขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อคุณเอ่อพร้อมที่จะมีครอบครัวกับคุณพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณนะคะแม้ว่าบางครั้งนะถ้าเป็นบางพลังงานเนาะมีเกณฑ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานด้วยกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันเหมือนกับว่าเขาคิดได้ว่าเอ่อเขารู้แล้วว่าคนที่เขาจะเลือกก็คือคุณนั่นเองนะคะบางครั้งมีการหลงผิดบางครั้งมีการเดินออกนอกเส้นทางนอกกรอบหรืออะไรประมาณนี้หรือใจของเขาได้ได้คิดออกเอ่อนอกกรอบหรือบางครั้งบางครั้งที่มันเผลออ่ะเผลอใจแบบเอ่อออกนอกกรอบเดินนอกเส้นทางอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกคุณอยู่ดีเขาก็คิดได้อยู่ดีเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวพี่หมอขออีกนะคะโอ้ Wheel of Fortune คุณกำลังจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือสถานะของการที่แบบว่าได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตอ่านะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีค่าสำหรับเขามากๆมันเป็นหนึ่งเดียวมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเออตัวของคุณเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันมีอะไรที่แบบว่าทำให้เขาแบบว่ามีความสุขแล้วก็เอ่อมีกำลังใจมีกำลังชีวิตที่จะผลักดันแล้วก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อคุณน่ะเออคุณมีค่าสำหรับเขาคุณคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาแล้วอ่ะเอออะไรประมาณนี้เนาะนะคะไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือคุณยังคบกันอยู่นะคะสถานะความสัมพันธ์ของคุณจะมีการก่อเริ่มแล้วก็สร้างขึ้นมาแบบมั่นคงนะคะเนาะอ่านะคะแล้วเขาก็ไว้ใจคุณมากในตอนนี้และคุณเองก็ไว้ใจเขาแล้วก็ยังตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะไม่ว่าจะแต่งงานหรือคบกันอยู่นั่นเองนะคะสองถ้วยเอ่อเด็กถือถ้วยขึ้นมาคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้สร้างความรักความสัมพันธ์แล้วก็นะคะมีความรักให้กับกันน่ะยังไงแล้วคนคนนี้ก็ต้องเลือกคุณอยู่ดีเห็นไหมเพราะเขาเนี่ยได้จ้องมองไปที่ถ้วยเด็กถือถ้วยคือความรักคืออะไรที่มันออกมาทางด้านจิตใจหรือภายในลึกๆของเขาอ่ะเขามีความสุขที่เขาได้เอ่อรักกับคุณมีความสุขที่ได้เลือกคุณมีความสุขที่มีคุณเอออะไรประมาณนี้เลยนะนะคะยังไงแล้วเขาก็หนีคุณไปไม่พ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเอ่อไปตามใจของของเขาอ่ะเขาได้คิดแล้วว่าเออเขาตัดสินใจแล้วว่า คุณคือคนคนเดียว คือคนสุดท้ายที่เขาจะเลือก คือคนคนเดียวที่เขาจะต้องเดินหน้าไปกับคุณ สร้างฝันไปกับคุณ หรือคุณคือคนที่เขาจะรักคนเดียวเท่านั้นเองนะคะเนาะ อืม นะคะ ห้าไม้เท้า มีการขัดแย้งกันบ่อยๆ หรือมีการไม่เข้าใจกันบ่อยๆนะ ห้าไม้เท้าเนาะ เป็นอะไรที่แบบว่ามันยุ่งเหยิงก่อนหน้านี้ หรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ แต่พี่หมอเชื่อว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะจบลงด้วยดี แล้วมันก็กำลังจะเริ่มต้นใหม่กับเขา เขากับคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่อ แล้วก็สิ่งที่มันแบบว่ายุ่งเหยิง สิ่งที่มันคลุมเครือก่อนหน้านี้มันจะจบลง การไม่เข้าใจ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องมีเกณฑ์ทะเลาะกันหรืององแงงในความสัมพันธ์ แต่พี่หมอเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะ มีซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจกัน อืมนะคะ ขอหนึ่งใบจัตติกความยุติธรรมความรอบคอบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเสมอต้นเสมอปลาย เขาจะ เสมอต้นเสมอปลายกับคุณ แล้วก็ต่อหน้าและลับหลังนั่นเอง เขาจะมีคำสัญญากับคุณ เขาจะให้คำมั่นสัญญากับคุณ แล้วคนคนนี้จะปรับปรุงตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากที่แบบว่าบางบางครั้งนะมีเสน่ห์เยอะไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบนะ แต่ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าเขาตัดทิ้งหมดแล้ว แล้วเขาก็พยายามที่จะ ปรับตัว ในสิ่งที่คุณไม่ชอบอ่ะเขาจะไม่ทำนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะทำตัวเองแบบ กฎระเบียบของคุณน่ะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณไว้ใจเขานะคะ แล้วก็ความซื่อตรงความซื่อสัตย์จัตติกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคำมั่นสัญญาหรือเป็นอะไรที่แบบว่าในใจของเขาจะต้องมีคำมั่นสัญญาว่าจะรักคุณแค่คนเดียว คนที่เขาเลือกคือคุณเท่านั้นนะคะเนาะจัตติกขึ้นมานะคะ ความยุติธรรมแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังคนคนนี้ปรับได้เพื่อคุณนั่นเอง เพราะเขาเลือกคุณแล้วเนาะขอหนึ่งใบสุดท้ายความสำเร็จชัยชนะเห็นไหมสิ่งต่างที่เขา ได้ทำมันจะประสบความสำเร็จนะนะคะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกันด้วยนะคะ ในเรื่องความรักเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันจัดวางไว้หมดแล้วเนาะเขาทำได้เพื่อคุณเขาปรับตัวได้เพื่อคุณเขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขาเลือกเพื่อคนที่เขารักนะคะเขาพร้อมที่จะวางแผนไปกับคุณเขามองไปในอนาคตข้างหน้าแล้วว่าเขาจะทำอย่างไรเขาจะวางแผนในชีวิตรักของคุณกับเขายังไงนะคะเขาเป็นคนที่ปรับตัวได้จริงๆเสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะคะเนาะเขาซื่อสัตย์กับคุณมากๆนะตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่เขาจะเลือกก็คือคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้นะคะใครที่มีพลังงานตรงยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปอ่าพูดคุยกับพี่หมอได้นะคะเนาะอ่านะคะแล้วยังไงนะคะขอฝากคลิปไว้ด้วยขอฝากช่องไว้ด้วยเนาะจัสมินพยากรณ์นะคะ ช่องทาง YouTube นะจัสมินพยากรณ์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อกำลังใจหรือ จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อๆไปให้พี่หมอด้วยนะคะเนาะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอนุ้ยต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ